สวัสดีค่ะ มากินเย็นตาโฟนะคะ นี่นะคะ เย็นตาโฟจั๊มโบ้นะคะ นี่ มากินได้นะคะนี่ มาคลุกกันได้เลยนะคะ เติมน้ำปลา เย็นตาโฟจั๊มโบ้ค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำไป น้ำปลา เดี๋ยวหาที่คุม ใส่หาที่แล้วค่ะ คุณตะ ค่ะ มากินได้เลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้อร่อย จั๊มโบ้ รสเข้มข้นค่ะ รสแจ่มๆ ฟังละครสั้นทาง YouTube ค่ะ
สวัสดีค่ะ สนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อืมก็ อืม ไม่นะครับไม่ได้สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษเลยแต่คิดว่าถ้าเดินเดินดูแล้วชอบคันไหนก็ จะเอาคันนั้นแหละครับ
แล้ว มีงบมาเท่าไหร่คะได้ตั้งงบเอาไว้หรือเปล่า
งบเหรอครับ อืมงบก็ ไม่ได้ตั้งเลยครับ ตั้งแค่ว่าคันไหนราคาสมเหตุสมผลก็คันนั้นแหละ เอออย่างคันนั้นแหละครับ ผมดูอยู่เมื่อกี้นี้ราคาเท่าไหร่ครับนะ
ฉันว่า ดูคันอื่นดีกว่าไหมคะ คันนั้นมันเป็นรถปีใหม่ราคา400,000นะคะ
อร่อยค่ะ เข้มข้น แซ่บกระจายเลยค่ะ อือหือ อร่อยมาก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  ปลาหมึก เดี๋ยวขอปิดเสียงหน่อยนะคะ เปิดดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ เปิดเครื่องคอมนะคะ มันจะมีเสียงพวก เสียงนี่นะคะ ขออนุญาตปิดก่อนค่ะ เสียงมันจะดัง โอ้
อืม400,000เหรอครับ
ค่ะปิดเสียงค่ะ กินต่อจ้า อร่อยอร่อยอร่อยนะคะเย็นตาโฟของเรารสแซ่บจัมโบ้นะคะจานใหญ่เลย ปิดก่อนค่ะเดี๋ยวมันหก ช่องนี้ก็หน่วยกินนะคะ หน่วยกินหน่วย ถ่ายทำธรรมชาติบ้างอะไรบ้างพูดคุยกันบ้างเล่านิทานบ้างนะคะ เรียกช่องรวมมิตร ทำที่เราสบายใจค่ะ ทำแล้วสมองเราปลอดโปร่งทำแล้วความคิดของเรามันริเริ่ม ทำช่อง YouTube มันต้อง มีความขยันนะคะ มีความขยัน มีสองประเด็น มีความขยันนะคะลงคลิปมีความขยันคอมเมนต์นะคะ นี่แหละค่ะ หัวใจของการทำ YouTube นะคะ ก็ดูชอบทำ คลิปสตอรี่ค่ะ สั้น ดูแล้วมันเพลิดเพลินดี ฟังแล้วเพลิดเพลิน ทำแบบนี้นะคะสมองไม่หลงลืมง่ายแน่ คนมีอายุแล้วอะ แต่ก่อนนะชอบไอ้นั่นลืมนู่นลืมนี่พอทำแล้วติดใจเราจะไปมุ่งตรงนั้นแล้วไปคิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะอร่อยมาก แซ่บเลยค่ะแซ่บมาก พูดคุยไปด้วยนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามากเข้าน้อยนะคะเราขยันทำนะคะ ขยันทำมีเวลาแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ส่งคลิปนะคะเห็นอะไรเนี่ย การทำคลิปนะคะ คลิปนี่มันอยู่รอบตัวเรานะคะคิดว่าเราจับอันไหนมาแล้วเราก็ทำ ไม่มีการ ตัดต่อทำใหม่นะคะ ทำแบบธรรมชาตินะคะทำแบบว่าพูดตรงๆผิดมันก็เราพูดผิดเราก็ขออภัยค่ะ ไม่ค่อยได้ เตรียมอะไรอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะคะไม่เตรียมอะไรค่ะพูดเลย พูดในความนึกคิดของเรา แต่ก่อนมาทำใหม่ๆนะอู้อายนะคะไลฟ์สดเนี่ยอายมาก ไม่กล้าพูดใจสั่น ไม่มีใครสอน ศึกษาเอง ใน YouTube เป็นครูนะคะ ไม่เป็นเราไปอ่านนั่นนะอ่านถูกต้องไม่ถูกต้องนะคะทำไปทำมาเดี๋ยวมันก็ไปเอง ที่ทำอยู่นะคะ พวกเว็บพนันนะคะเข้าไปเต็มเลยต้องลบออกเว็บพนันอะ เข้าไปเอา10 ฝา เยอะ ต้องคอยดู เป็นคนไม่ชอบมาก จะเป็น เว็บพนันแบบไหนแบบไหนก็ไม่ชอบ รวยอยากมีเงินเยอะ เวลาตายเราก็เอาไปไม่ได้ เราเอาความสุขดีกว่า ยิ่งคนไปเล่นการพนัน นะ ถูกครั้งเดียว บางทีก็โดนโกงบางทีปั่นนู่นปั่นนี่ปั่นอะไรจะไม่รู้ ไม่เอาเลย ชอบในการทำมาหากิน คิดค้นว่าเราทำอะไรที่ดีนะ คนที่แบบว่า ได้กำไรมาจากการพนันนี่นะคะ มันได้มาเร็วแต่มันก็ไปเร็ว อร่อยค่ะเนี่ย มีทั้งผักบุ้งผักคะน้านะคะรวมกัน อร่อยกินไปเรื่อยๆพูดคุยด้วย สะใจ เย็นตาโฟทำเองนะคะ รสเข้มข้นมาก แล้วก็อร่อยและแซ่บ ถ้าแบบว่าเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ยังไม่ถึงนะคะ จะเข้าไปคอมเมนต์เรื่อยๆนะคะ ทุกคนละค่ะ เพราะว่าเวลาเราคอมเมนต์เพื่อนนะคะเราดูโฆษณาค่ะ โฆษณาไปด้วยนะคะโฆษณาจบนะคะแล้วก็ต้องดูคลิปสักหน่อยนึงถึง10 นาที5 นาที7 นาทีนะคะ การทำสตอรี่นะคะ จับโทรศัพท์อันนึงนะคะ จนออกข้างนอกเห็นอะไรปุ๊บถ่ายปั๊บแล้วมาแต่ง เติม ขอให้ได้คลิปมาก่อนประมาณ5นาที15วินาที นี่ค่ะอร่อยมาก จะทำเองหมักหมูเองนะคะ มีปลาหมึกสด อยากกินแล้วก็ทำ อร่อยสะใจ รสเข้มข้นน้ำเข้มข้น อร่อยมากๆ กินเพลินเลยค่ะ กินเพลินพูดเพลินนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะวันนี้กินเย็นตาโฟนะคะรส แซ่บเผ็ดร้อนอร่อยมาก จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะทานให้หมดเลยค่ะ ก็ขอเดินทางไปไหนนะคะตอนนี้นะคะดูแลสุขภาพค่ะอากาศมันเปลี่ยนแปลงฝนตกบ้างนะคะร้อนจัดมากนะคะร่างกายเราปรับไม่ไหวแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีบ๊ายบายจ้า บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ